สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสกูทุกคนเด้อสบายดีกล้องเขาแม่เนาะมื้อนี้เนาะ ลมโพดโพพี่น้องเอ้ย ของฝากแย่ซาแดงมันพายมาให้เฮาโลดพี่น้องเอ้ย โพดโพบดูลมนะ
ไม่แม่น้องเทน
ขอบใจหลายๆเสี่ยว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อกับช่องเขาแม่น้องจ๋า
โดย
หากันมาแต่งานพระธาตุโผ่น
ขอเพื่อน
ฮะ
มากินแกงปลาอยู่ข้างล่าง
อืม
ญี่ปุ่นนะบ่มียังมีแต่ขี้ฝุ่น
เออจะกี่พูด
อืม
ขี้ฝุ่นอ้าปากบ่ได้ฮัดบ่เลย
กินอย่างก็ได้
ไปเที่ยวงานมากินข้าวเพื่อน
อืม มันใช่ไหมเนี่ย ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ยลมแห้งโพดโพ มันต้องมาลม อืม
หาทำไมแกงมาเลย
เออเออ บ่ได้ใส่
อ่างไม่เฮ้ยบักมูน่ะ
บ่ได้ใส่ข้างตั้งกล้องนะพี่น้องเด้อเพราะว่าบ่ย่านโทรศัพท์ปลิว
อ่างมูน่ะเลย
ไปเที่ยวงานพระธาตุโผ่นมากินข้าวอยู่เฮือน
จักแล้วกับตัวเองเอาไว้
<laughs>
อ่านบักใหญ่จองอ่าน เฮ้ยเฮ้ย ก็สิถามหาท้องแง่งฮะ
บ่ดังเล่นในบ่
สบายดีพี่น้องบรรยากาศก็ลมลมฝุ่นกุ้มกุ้ม
เอ้ยแม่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  ไปยัยนี่น่ะนี่
ไปเอาออกพักกันแย่งมา อันนี้แล้ว
อืม
หมด
ไปเบิดมือกลับมากินข้าวอยู่บ้านอยู่เฮือน
มันใช่ไหมเนี่ย
แม่ก็มานั่งเลย
ห้านอาหารกับข้าวได้ ข้าวไทยห้านนะครับบ่แซ่บ
แล้วมือว่างเด้อะไรบ้างอยู่
บ่ใส่น้ำมันไม่ขี้ฝุ่นบ่เฮ้ย
ไปค่ะมันกินในมันน้ำซอง
ทั้งลมทั้งหยัง แกงปลากดตั้งแต่เมื่อคืน
อืม จะทอดมื้อบ่าย
โอ๊ย ไปนี่กระเซ็ ไปซื้อเสือมาฝากตัวหนึ่ง ขายอยู่เพื่อน
ซื้อบังโม่มาผ่ามาหนึ่งเฮ้ยผ่ากันนะเอ้า
บ่แล้ว
ตายแล้ว อ่า
มากับพ่อให้แบบเป็นไงนะ ร้อยเอาพ่อเป็นไงนะ
โอ้ ขอลามบ่นะเฮ้ย
เอามาครับ
อืม
เอามาแล้ว
อืม
นะ
ให้มาเบิ่งนะแม่โทรศัพท์น่ะ
มาแล้ว ห้อยไปเอาเด้ออยู่บ้านเฮินพูน
บ่ว่างพี่น้องเอ้ย อืม
มาลูกกี่ครับ
แล้วรถ
ไปสิไปเอา
เอาได้ไปเอา
ไปว่า
นั่นน่ะมันหลับ
บักดามก็ว่ามั่วไปซั่นนั่นแหละเอาของบ่ได้
ไปใช่
มีลาบยัง
หลับปากในตู้เย็นยังยังอยู่
เอามากินเลย
หลับดิบเออใส่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวมันเสีย
กินแล้ว หมอ ไอ้หมอเอามากินบ้าน
แต่เนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าเห็นเนื้อ
โอ้ยนะมีใครกิน
อันยังเฮ้ย
ฮะ
เส้นมาแล้วนะจ๊ะบ่าวหมี
แล่นมาแล้วน้ำทำนี่
รอกินราดหน้า
น้อยเดียวหมด
สองถ้วย มันเลื่อยเขาก็ตักเอา
โอ้ยเสียเซล
ผักก็สองถ้วย
ข้างนอกต้มยำก็มาแล้วเด้อ
ลาบสองถ้วย ปลาหมึกก็สองถ้วย
หาแต่เนี้ย หาแต่กุ้งมาต้มยำบัดนี้
ท้องของเฮามากหรือยังเนี่ย
ยังแต่ว่ามันจังมาบอก
เฮ้ยจะมานำกันเหรอ
เอาคันมาเขาก็บอกเนาะสื่อเธอ ไปเที่ยวบักโกบักไก่พี่น้องเอ้ยกลับมากินแกงปลากดอยู่เฮือน
รู้ว่ามันมาห้องของเดี๋ยวตามห้อง
อ๋อเธอว่ามันมาเธอเป็นคนเก่า <coughs> เขามาถึงแล้วนะจ๊ะเขาก็เสร็จมาบอก
พอเราอ่ะฉันไม่หอด
เฮ้ยเนี่ยนะเฮ้ย
ทำไม
โอ้โห
น่าติดกระลบเนี่ย
บอกเรามาเพื่อนพาครอบครัวมาเที่ยววะ ไม่เท่าใหญ่นะหมอ
ทราบก่อน
หนักสิเขา
แล้วเข้ามาหอด
เอามันออกมาแล้วก็เฮ้ยมันห้องพอพอยนะเฮ้ย
มีเขาดีมากก็เป็นคนโต๊ะก่อน
แล้วมันออกมาเนี่ยสิเลย ลูกน่ะ ห้องพ่อพออยู่นะ
มันห่อมา
อืมอืมว่า
อืม อ้า เอียงห้องอยู่เบิดมือเลย
ดาวไปสภาพ
ทำให้นั่งให้กำลังใจลูกหลานกินข้าวพี่น้องเอ้ย สองของเราเราต้องมานั่งคุ้มแล้วว่ะ
มาดูนะ
ญาติเขาอ่ะ กินลายพี่น้อง
อืม
เขาประหยัดเขาประหยัดเขา
ไปยันจะได้ไปขนาดไปเที่ยวไปนี่เขายังมากินข้าวอยู่เฮือน
กินคนละเล็กละหน่อยแต่เขาอยาก กันคุณก็ ว่าจะซื้ออยู่ว่าบอกโอ้
ซื้อมาแต่พุ่นยังยังอยู่ในกระสอบ
ไม่ยัง
สองอาทิตย์อะโอ้ยโง่
มามา
พี่น้อยยังมาฝากป้าเนาะไปเที่ยวเลยเนาะ <coughs> มาเลย
โอ้ย
ป้ามาเพราะว่าเห็นแต่พ่อ
เฮ้ย
อืม พี่น้อง
นำไปพังร้านเดียวนี้
ต่อด้วยบัง ต่อด้วยมันมักโม่เฮิมพี่น้องเอ้ย
เขาขายมาแล้วนี่นะ คุณบทุกนี่ขายคนหนึ่ง
ดีนะที่มันบ่สุกนะเฮ้ยกินสุกแล้วก็บ่ดี
เบิ้งขาทามเทียงลุ่มก่อน
แล้วให้
เนาะ เทียงลุ่มก็ซื้อสองสามสามหน่วยพอ
มางอน
ของเจใส่แดกคุณสิสุกกว่าตะ
อ้าวสู้ๆเหมือนนี่นี่นะ
อืม หน่วยสิบพัน
หน่วยสี่สิบ
อันนี้นะ
อืม
อันนี้สี่สิบบาทนะ
แม่นเขาได้ขาย
อืมพี่น้องเอ้ยหน่วยละสี่สิบบาท
กากินหมูโม่ซุกหน่อยซื้อหมูโม่
ลูกสีเขียวๆ
หมูลายนะ
ลูกสีเขียวๆนะ
เออเคี้ยวเห็นกับซุก
เอาเห็นมื้อนั้นเฮือนใจดอนน่ะเป็นตาสิแซ่บ
มากินอยู่ นอนสองเถื่อ เถื่อละสองนาที
เอาไปให้เขานะแม่
ดูนี่หยัง
เออ
อันนี้กันลม
นมบอกข้าวหมอเลย
เงาคนของเงา
คนหลาย
มือเลยหน้าปะตะ
พี่หนาไปบ่เฮ้ย
โอ้
ไปกัน
ใส่ระบักดำนี่ค่ะ
คนร้ายได้มื่อนี่นะ บอลส่วนโหลดก็จะผมมีเนาะ น่าจะมีอยู่
แกงปลาโกด
โอ้
มะโม่กับบ่มีผู้ดีสูบกินมาบักโม่นำแม่เนาะ สู้กินนั่นเด้พี่น้อง บ่มันมาสุกบ่บ่ค่อยนี่ปานใด
เอาไปกินนมกาแฟ
บาซีวิไลมีบักโม่น้อยขายได้ไหมเฮาละอยากเลย เอามานึ่งกินกับป่นกับแจ่ว
ไหนเนาะจะได้กับใคร จะมาแดงตัว
ไปเบิ่งได้แม่นั่นแล้ว
มากอกกันซ้ำสิล่นมันลม
อืม
ในเงินอย่างเงี้ย แต่มันเขายังเก็บไว้นะ
ล่างใส่เฮ้ยเดี๋ยวนี้
ตั้งขึ้นห้องนี่แม่
แม่มากินเลย
ฮะ
มากินมากิน
ไปซื้อแซนด์วิชมานี่
ไปพอแล้วมึงกิน
ใครอยู่งานนะ
จง กินอะไร
เอาแบบปุ้งเลยไหม
ลมโพดโพพี่น้องเอ้ยโพดโพดีนะ แล้วมันเขาลมเขากล่องเขาเอ้ยเขาไม่กับเขาสดเขาไปเด้อพี่น้องเอ้ยลมแห้งอยู่ดีเนาะ อืม
พ่อแม่จะกินข้าวเนี่ยค่ะ ยี่นุ่มบริสุทธิ์น้ำตาลให้แม่ดิ
แม่อีมินตื่น หมุดขึ้นเต็มเป็นมีไปกิน
อืมแล้วจะมาแม่มินว่าไป
ใส่สื่อตอน
ข้างล่างของข้างล่าง
หมุดขึ้นไปแห้ง
มันมันจาง
อืม
ก็มี
ลมโพดโพพี่น้องเอ้ยแกงปลากดแซ่บๆประทานลาบปลา โลละหกหมื่น โลละหกสิบพัน ร้อยแปดสิบ แซ่บพี่น้อง มาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทอแม่ด้วยพี่น้องอยู่ดีเพลงเพื่อสักครู่สักคนพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี